สัญญาจะซื้อจะขายสองฉบับสองฉบับนะคะย้ำว่าสองฉบับเกิดขึ้นกรณีไหนนะคะเอ่อเมื่อมีการตกลงจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน ก็ตามแต่นะคะเมื่อตกลงกันแล้วก็จะต้องเกิดสัญญาจะซื้อจะขายเกิดขึ้นสาระสำคัญที่อยู่ในสัญญาจะซื้อจะขายก็คือมีด้วยกัน สองสาม ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือราคาที่ตกลงจะซื้อจะขายนะคะส่วนที่สองก็คือ เอ่อ วางมัดจำเท่าไหร่นะคะส่วนที่เหลือวันโอนเท่าไหร่กำหนดระยะเวลาในการโอนกรรมสิทธิ์แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายวันโอนใครคือผู้รับผิดชอบอันนี้คือสาระสำคัญที่อยู่ในสัญญาจะซื้อจะขายนะคะ กรณีเกิดสองฉบับเกิดขึ้นกรณีไหนเกิดขึ้นในกรณีที่ผู้จะซื้อต้องการขอสินเชื่อกับทางธนาคารนะคะทำไมถึงมีสองฉบับเพราะว่า ถ้าเป็นการขอสินเชื่อในราคาที่ตกลงซื้อขายกันก็ก็ไม่จำเป็นก็คือใช้ฉบับนั้นยื่นธนาคารเลยกรณีที่ผู้จะซื้อต้องการวงเงินมากกว่า มากกว่าราคาที่จะซื้อขายก็จะต้องเกิดอีกฉบับหนึ่งเกิดขึ้นในอีกราคาหนึ่งตรงนี้มีข้อระมัดระวังในการทำนะคะต้องมีการตกลงกันให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายระหว่างผู้จะซื้อจะขายว่า สัญญาที่เพิ่มขึ้นมาฉบับนี้ใช้เพื่อสิ่งใดนะคะข้อตกลงกับสัญญาหลัก เป็นอย่างไรก็คือเป็นไปตามนั้นแต่อีกฉบับทำขึ้นเพื่อในการขอสินเชื่อธนาคาร เป็นคนละ ราคานะคะต้องคุยกันให้ดีเพราะมีเหมือนกันนะคะมีกรณีเหมือนกันที่ว่าเมื่อขอสินเชื่อธนาคารได้แล้วได้ในราคาที่สูงกว่าที่ตกลงกันเจ้าของอาจจะต้องการได้เพิ่มนะคะอาจจะต้องการได้เพิ่มต้องระมัดระวังและทำตกลงกันให้ดีในสัญญาข้อนี้นะคะ ถ้า ขอวงเงินที่ไม่ได้ต้องการเกินกว่าสูงกว่าราคาที่ตกลงกันไว้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ชิวๆส่วนในเรื่อง รายละเอียดที่ลงลึกไปกว่านั้นนะคะปรึกษาหารือกันได้นะคะพี่เอ เอ วัน โบรกเกอร์ค่ะ